Obviously, the first thing we do is makeup. Just make sure that it's minimal, make sure that it's, you know, we're doing a skin commercial, not a makeup commercial. So we make sure that the makeup is very minimal, very natural, because that's the look we want to portray. Gorgeous.
ใช้โอเลมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ แล้วก็ตอนโตพอมีโอกาสได้มาถ่ายโฆษณาใช่ไหมคะ ก็เริ่มมาเป็น Total Effects นะคะ แล้วก็ค่อยตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็น Regenerist เพราะว่าด้วยความที่ว่าเนื้อครีมเนี่ยมันเข้มข้นขึ้น มันเหมาะสำหรับผิวที่พออายุมากขึ้นมันก็มีความเปลี่ยนแปลงบ้าง มันก็จะมีตัวช่วยทำให้ผิวเราแบบยกขึ้นกระชับขึ้นค่ะ ก็ใช้มานานแล้วนะคะ รู้สึกว่าผิวเรามันกระชับขึ้นนะ ดูสดใสเรียบเนียนนะคะ เพราะว่านะก็ถ่ายละครเยอะนะคะ ต้องใช้สีหน้าแววตาเยอะเหมือนกัน แล้วก็ค่อนข้างจะเครียดนะคะ แล้วก็มีคอนเสิร์ตด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะก็จะมีครีมที่ช่วยทำให้ หน้าของเรา มันไม่เมื่อยไม่เหนื่อยล้า ใช้แล้วผิวดูเรียบเนียนนะคะ แล้วก็ ดูสดใสที่สำคัญช่วยยกด้วยนะคะ ก็ทาได้ทั้งใบหน้าแล้วก็ลำคอค่ะ แล้วก็ทาลงไปเลย หอม นัทก็ชอบอยู่หลายตัวนะคะ มันก็จะมีตัวเซรั่มด้วย คือเวลากลางคืนเนี่ยมันเป็นช่วงที่เราได้ฟื้นฟูผิว จริงๆนะอยากแนะนำไม่อยากให้ใช้แบบว่า day กับ night เป็นตัวเดียวกันนะคะ คือสูตรสำหรับคนที่ ใช้เวลากลางคืนเนี่ยมันก็จะเหมาะสำหรับช่วงกลางคืน ตัวเซรั่มนี่ก็จะซึมเข้าผิว แล้วมันก็จะมีglitter เพื่อความแบบกระจ่างใสของผิวด้วย มันจะทำให้ผิวเราดูแบบเปล่งปลั่งดู glow ขึ้นนะคะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยเวลาเราทำงานเหนื่อยๆใช่ไหมคะ ถ้าเรามีตัวช่วยที่ดีอะค่ะ มลภาวะแสงแดดหรือไม่ก็เป็นพวกแบบว่าจากเขาเรียกว่าอารมณ์ความรู้สึกใช่ไหมคะอากาศร้อนเราต้องแสดงสีหน้าแววตาหรือว่าต้องเจออะไรที่แบบว่าเหนื่อยๆล้าๆเนี่ยนะคะถ้าเรามีตัวช่วยที่ดีมันก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยยังคงสภาพที่สวยงามอยู่ได้ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนก็ผิวพรรณก็สดใสได้ค่ะ
She's got a beautiful shaped, heart-shaped face. So I love that, and I thought that was going to be the feature. Her eyes were so big and so great once they locked on camera. Anytime she was looking at the camera, it was a good angle. Stunning.